สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับว่าช่วงเช้านี่ฝนอ่อยอยู่เลยครับกางร่มมาถ่ายคลิป ก็ 92 วันแล้วนะครับสำหรับ MR 337นะครับจะได้เก็บเกี่ยวก็ต้อมมองนะครับ จะเอาให้ได้100 วันนะครับไม่เกินวันที่10นะครับไม่เกินวันที่10น่าจะได้เก็บเกี่ยว นะครับเดี๋ยวดูข้าวให้เหลืองๆสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามีพี่ๆน้องๆ FC นะครับจะมาดูพันธุ์ข้าวนะครับMR 337นะครับนี่ ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะที่ต้อมมองดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ ผลผลิตดีนะครับขนาดนาหว่านนะครับนี่ถ้าเอาไปดำจะขนาดไหน นะครับน้ำหนักดีมากนะครับน้ำหนักดีมากๆเลย น้ำหนักดีมากนะครับก็อายุการเก็บเกี่ยวก็อยู่ประมาณ100 วันนิดๆหรือประมาณ100 วันนะครับดูแลง่ายครับฤดูกาลนี้ที่ต้อมทำนะ ไม่เจอปัญหาอะไรนะครับเชื้อราไม่มีนะครับเชื้อราไม่มีแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องหนอนแมลงก็ฉีดยาตามรอบของเขานะครับใส่ปุ๋ย2รอบนะครับในฤดูกาลนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับ ฉีดฮอร์โมนของลุงตี๋ตะวันแดงนะครับก็ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเพราะว่าช่วงนั้นนะข้าวต้อมแบบโทรมมากเลยเหลืองนะครับถ้าใครย้อนคลิปไปดูนะครับแล้วต้อมฉีดฮอร์โมนฟื้นเลย3วัน ผิดหูผิดตาขึ้นมานะครับก็สวยสวยขึ้นมาเลยนะครับก็ประมาณนี้เลย เนี่ยครับเหลืองแล้วอันนี้ตองหนึ่ง นี่ครับอันนี้ตองหนึ่ง ตองหนึ่งก็พอได้ครับเห็นไหมครับเนี่ย นี่ตองหนึ่งนะครับ พอได้อยู่แต่เกี่ยวน่าจะเกี่ยวที่หลังต้องเจาะไปนะครับก็ MR 337เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์เป็นแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเป็นยอดนิยม นะครับพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับพันธุ์ข้าวนะครับตอนนี้คือพิกัดที่บ้านต้อมเนี่ยมีข้าวปลูกมาลงแล้วนะครับพี่ๆน้องที่อยู่ใกล้เคียงนะครับหรือเห็นคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะ มาดูพันธุ์ข้าวในแปลงนาเป็นยังไงนะครับหรือจะมาซื้อพันธุ์ข้าวจะมาอุดหนุนกันนะครับก็เชิญเลยครับพิกัดอยู่ลาดยาวนะครับพิกัดอยู่ลาดยาวนะครับมีพันธุ์ข้าวตอนนี้นะครับก็ มีทั้งกข89นะครับ หอมฟุ้งหอม98นะครับเบอร์5ดกตัวใหม่นะครับแล้วก็เบอร์20นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง5451เนี่ย5451เนี่ยเป็นยอดนิยมมากเลยกับตัวดกตัวใหม่นะครับพี่ๆน้องๆที่มาซื้อ ก็ขอขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยว ต้อมจะอัปเดตวันเกี่ยวเหมือนกันนะสำหรับ MR เนี่ยว่า จะได้ประมาณเท่าไหร่มีประมาณไร่หนึ่ง นะครับประมาณไร่หนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวจะดูที่ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวต้อมจะอัปเดตอีกทีนึงครับก็อย่างที่บอกนะครับพี่ๆน้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยเคมีธาตุรองหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับติดต่อสอบถามมาช่องทางต้อมดื้อ Channel ได้เลยหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรในช่อง YouTube นะครับ 0994199366 0994199366 หรือพี่ๆน้องๆท่านไหนอยู่ใกล้เคียงนะครับ เขตนครสวรรค์นะครับลาดยาวนะครับ อยากจะต้องการพันธุ์ข้าวนะครับ ตอนนี้ที่อยู่ที่มีที่บ้านเลยนะครับ มีเบอร์5นะครับ มีเบอร์5นะครับ5451นะครับก็ขอ98นะครับแล้วก็ตัวหอมฟุ้งนะครับ หรืออยากได้พันธุ์ไหนนะครับ มาติดต่อสอบถามไว้ได้ครับ ไม่นานครับ ถ้ามีพันธุ์ก็คือไปได้เลยนะครับ เข้ามาดูพันธุ์ข้าวได้มาดูที่แปลงนาได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้อมลง MR 337ตอง1แล้วก็หอมฟุ้ง นะครับอันหลังนะครับ เดี๋ยวจะได้เก็บเกี่ยวแล้วก็วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ